สวัสดีบ่าวหมอนสอง <laughs> สวัสดีน้องบ่าวครับ สวัสดีพี่ชายครับ สวัสดีน้องบ่าว
ยุงหลายหลายเนาะ
<chuckles>
มันกำลังมา
วันเกิดหลานน้อย
หนูอยู่กรุงเทพชั้นยี่สิบสามน่ะ สูงลิบ ยุงยังขึ้นยุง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 มายุงก็ขึ้นมาพร้อมกันลิบ
วันเกิดหลาน ไลฟ์ไปแล้วรอบหนึ่ง
เอ้าปีก็จะมี
พอเขาบอกว่าวันเกิดหลานก็เลยมาตั้งกล้องอีกแป๊บหนึ่ง
มันตัวมันน่ะบินไม่ได้สูงแต่มันขึ้นมาก็ลิบเองขึ้นลิบมาบูดมันก็ขึ้นมาตาม
สิบยี่สิบนาทีก็ลงแล้ว <chuckles>
มันก็ขึ้นมาก็ตัวเอง
ขอบคุณน้องบ่าวครับนะครับผม
มันก็ขยันนะ
แจ๋วเลยนะครับผม ขอบคุณน้องบ่าวมากเลย แจ๋ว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 สติกเกอร์รัวๆมา
มันขึ้นมามันไม่ขึ้นมาเปล่ามัน แยะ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 ไข่ไว้เยอะแยะแยะเต็มอ่าง คุณนิรินทร์เขาลงอ่างทุกวันเนาะก็
สัตว์แชร์ให้ก่อน จัดให้ก่อนน้องบ่าว
ปิดไว้แล้วก็ให้เขาเล่น แล้วเวลาต่อมากะเขาเล่นตามหน้ามันหน้ามันมันใส่หลาย
ไลฟ์สั้นๆเอาน้องบ่าวไลฟ์สั้นๆเอา ไลฟ์แบบแป๊บเดียวแป๊บเดียวเอา
มันก็ไขไว้ไขไว้ไขไว้
วันศุกร์วันศุกร์ก็จะไปอย่างไรป้าก็ที่นี่
พรุ่งนี้วันศุกร์
ไปไปพรุ่งนี้ใช่ไหมไปศุกร์
ไปพรุ่งนี้เช้าไปพรุ่งนี้สายก็ได้
นั่นเลย
ก็เราจะกลับมัน
เค้กของหนูอยู่นั่นเลย
ก็กลับบ่ายๆ
เห็นไหมเขาตักมาให้ไหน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 ตักมาให้เต้
นี่นี่อันนี้ของกติ
ไหนเนาะ งั้นงั้นเดี๋ยวเย็นๆกูจะไป
เออเอากินลูก
นี่เด็กมากินไหม
ไหนว่าจะไปวันเช้า
เช้าแล้วเผื่อก็ทำไปเช้าแล้ว
มันมึงก็เหนื่อยอยู่อ่ะท่านพรุ่งนี้ไม่ต้องไปก็ถูก
ไปได้ขับชอบขับรถกลางตอนเย็นอยู่แล้วเพราะว่าไม่ร้อนขับรถกลางวันร้อน
ไม่ได้เลย มึงจะเหนื่อยไหมล่ะ
น้ำพูดเหมือนกูขับครั้งแรกเนาะ
ใช่ค่ะกูขับรถเยอะรถใหญ่ที่สุด
แล้วกูจะรถไปไหนใช่ก็มึง
รถแฟนมึง
มันต้องไปทำงาน
เออแต่มึง up to you
ก็ว่ากันยังไงเนี่ยเองจะหางานทำไหม
หาแต่ต้องไปงานบวชเขาก่อน
บวชที่ไหน
ไปธุระไปธุระไปธุระ
จะกลับไปงานบวชเขาก่อน
เมื่อไร
วันเสาร์อาทิตย์นี้
เนี่ยไป
อืม
ไปธุระไปธุระ
รอมะปรางทำใบขับขี่เสร็จด้วยจะไปสมัครพร้อมกันไปสมัครงานน่ะรอมะปรางทำใบขับขี่เสร็จ
เอาเอามาตามมาด้วย
ขอบคุณน้องบ่าวครับ
ก่อนจะไปพร้อมกัน
เออ
เออตอนมันไปถามมันไปถามมะปรางมันไปถามหน้าโรงงานมาแล้วเขาบอกว่าให้ไปสมัครกับหน้าโลตัสเขา
เอ๊ะหน้าจอไฟแสงมันวูบๆวาบๆเนี่ยเดี๋ยวต้องตั้งหน้าจอใหม่แล้วเนาะ
โรงงานอะไร
เปิดซับ
แสงมันไม่เสมอ
โรงงานไส้กรอกนี่แหละ
อ๋อเขารับอยู่ใช่ไหม
เขาว่ารับเรื่อย
เขาจำกัดอายุไหม
ก็
ๆไม่รู้อะไรก็รู้จักอยากจะให้น้องสาวน้อง
ถ้าให้เขาฝากให้เขาก็ไม่น่าจะนั้น
แต่เขาก็ไม่เคยถูกก็เอง
ไม่ถูกก็ช่างมันไม่พอใจก็เงียบ
ใคร
น้อง
ยายน้องลูกยายบูน
น้อง
แล้วน้องก็ลูกเขาทำทีเดียวกันแค่เอิร์ธเติร์ด
ไอ้เอิร์ธก็อยู่
โอ้เห็นว่าขับรถไปทางนี้นะ
อืม
อืมไป
งานเขาอยู่โรงงานสี่ทีม
สองคน
อืม
ก็ถูกปันนั่นแหละเขาทำทุกวัน
แม่ลูก
สองคนก็ใคร
ไม่รู้
ใกล้เอิร์ธไงนะน้องใกล้เอิร์ธทำงานที่เดียวกัน
แม่ลูกเขาทำที่เดียวกัน
นี่
ลูก
อืม
ขับรถไปด้วยกันน่ะนะ
ลูกก็หลานยายบูนเขาทำด้วยกัน
อืม ทำด้วยกันนั่นแหละโค้ดไม่เจอ
โอเค
ขายกี่โมงขายตอนรอบเย็นหรือรอบเช้า
บ๊ายบายลงแล้วครับ
ทำทำแต่เช้าเราก็ขายบ่าย
ได้เวลาลงแล้วเนาะ
บางทีเผื่อมีทำกับข้าวขายด้วยไง
พอแล้วพอแล้วไลฟ์สั้นๆก็พอแล้ว
ขับมอเตอร์ไซค์อยู่หนูหนูจะขับมอเตอร์ไซค์
ให้ยายกินด้วย ให้ยายชิมหน่อยเร็ว
ขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปถามตามบ้าน้นะว่าเอาไหม
โอ
บายบาย
เขาเอาก็เอา
ก็เหมือนเหมือนย่าย่าเหี่ยวนี่ไงที่แกขับรถ
ขอบพระคุณแรงลมบนด้านบนนะครับ
ใช่จ้ะใช่จ้ะหนูก็จะหนูมีมอ
ขายอ่ะ